รู้ของเรานะครับเกี่ยวกับเรื่องสโตรกนะครับว่า แล้วก็ ไม่ได้ตรวจเช็ค ร่างกายประจำปี ซึ่ง ข้อนี้สำคัญมากตรงที่ว่าเราถ้าไม่ได้ตรวจร่างกายประจำ เดินเร็ว แล้วก็วิ่งเหยาะๆรวมถึงการว่ายน้ำและปั่นจักรยานด้วยครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 100 นะครับ เดี๋ยวหลังจากที่เราเดินวิ่ง
วันที่ 1
100แล้วเราจะมีการฉลองสัปดาห์
วันที่ 1 เราเจอกันไม่ใช่เหรอ
แล้วนะครับ กินอาหารรสจัด หวานจัด มันจัด เค็มจัด นะครับ ข้างใดข้างหนึ่ง แขนอ่อนแรง พูดไม่ชัด เข้าไปรักษาทัน แต่ถ้าหลังจากนั้นไปแล้ว ยาตัวเนี้ย
เราด้วยเนาะ ขอให้ทำหน้าตาแบบว่าสนุก
สาม สอง หนึ่ง
I'm gonna try my new shoes out. This fine. Thank you for
มา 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 มาถ่ายภาพหน่อยครับ
Birthday Parkrun. Happy birthday, happy birthday.